เราคงต้องตกลงราคากันใหม่
จากสิบห้าเป็นยี่สิบล้าน
ถ้าอย่างนั้น ฉันขอบายค่ะ
คู่นี้สนใจไหมยี่สิบล้าน
สนใจครับ
รถสองแถวใครจอดอยู่ข้างหน้า ช่วยขยับให้ด้วยครับ
ของผมเองครับ
พ่อเธอวิ่งวินค่าโดยสารห้าบาทสิบบาท แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อโกดังยี่สิบล้าน
แค่เขาวิ่งสักแสนเที่ยว เขาก็มีเงินยี่สิบล้านแล้ว
เธอจะเสกเงินยี่สิบล้านมาจากไหน
Lovely Family TV
พ่อ
อะไรฟ้า
พ่อจะซื้อโกดังสิบห้าล้านจริงเหรอคะ
ก็จริงนะสิลูก พ่ออยากทำศูนย์อะไหล่ครบวงจร ถ้าพ่อตั้งเชียงกงที่นี่ได้ พี่น้องคนขับรถสองแถวของเรา ก็จะได้ไม่ต้องเข้าไปในเมือง
ค่ะพ่อ หนูเข้าใจแล้วค่ะ
ป่ะลูก เดี๋ยวไม่ทัน
ไม่ต้องห่วงค่ะหลวงจู วันนี้ขายได้แน่นอน เดียนรับประกัน หลงจูจะไปกังวลทำไม ในเมื่อเราก็มัดจำไปตั้งหนึ่งล้าน ถ้าวันนี้ยังขายไม่ได้ เดียนจะให้หลงจูยึดเงินมัดจำไปเลย
คุณแม่คะ เราจับเสือมือเปล่าแบบนี้ มันเสี่ยงอยู่นะคะ
พี่บีม ถึงมันเสี่ยง แต่มันก็คุ้ม ราคาโกดังสิบล้าน เราขายสิบห้าล้าน มัดจำหลงจูแค่ล้านเดียว กำไรหนึ่งต่อห้า มันคุ้มเห็นเห็น
นี่แหละ คือธุรกิจครอบครัว จิตชื่นฤทัยของเรา
ขออนุญาตค่ะ
เฮ้ย ลูกค้ามาแล้ว
ไม่ทราบว่าคุณฟ้าหรือคุณออมครับ
ออมค่ะ
เดี๋ยว หนูนัดลูกค้ามาสองคนเลยเหรอลูก
ใช่ครับคุณแม่ เผื่อคนหนึ่งพลาด อีกคนหนึ่งจะได้เสียบแทนไงล่ะครับ เชิญนั่งเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจะมาติดต่อเรื่องซื้อโกดังครับ
อ๋อ เชิญนั่งค่ะ
เดี๋ยว มาพร้อมกันสองคนแบบนี้จะตัดสินยังไง
เรื่องนี้ต้องยกให้พี่บีมครับคุณแม่ พี่บีม
ทั้งปีเลย โกดังราคาสิบห้าล้าน วันนี้ต้องจ่ายเต็มจำนวน ไม่ทราบว่าทั้งสองท่าน มีใครไม่สะดวกไหมคะ
ฉันพร้อมค่ะ โอนได้เลย
หนูก็พร้อมค่ะ
เดี๋ยว บีม
อ๋อ รู้แล้วครับ เราต้องใช้วิธี จากฉลับ
อะไรเหรอคะ
จากฉลับ ก็จับฉลากยังไงล่ะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ เราจะเปิดพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม เปิดครับ
ได้
พ่อ เราไม่ได้
ไม่เป็นไรลูก ยินดีด้วยนะครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ทำสัญญาซื้อขายเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน เราคงต้องตกลงราคากันใหม่ เพราะราคา สิบห้า ล้าน มันเป็นราคาเก่า
อะไรกันคะ ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะ
ถ้าบอกตั้งแต่แรก ก็ไม่เซอร์ไพรส์ด้วยสิครับ
แล้วสรุปราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ๋อ ขึ้นนิดเดียว จากสิบห้าเป็นยี่สิบล้าน
ถ้าอย่างนั้นฉันขอบายค่ะ
ตามใจนะ เอาคู่นี้สนใจไหม ยี่สิบล้าน
พ่อ ราคามันตั้งยี่สิบล้านเลยนะ
สนใจครับ
อาฮะคิดถูกแล้ว
เอ๊ะ ลูกค้ามาอีกเหรอ
ขออนุญาตครับ รถสองแถวใครจอดอยู่ข้างหน้า ช่วยขยับให้ด้วยครับ
ของผมเองครับ ฟ้า เดี๋ยวพ่อมานะลูก
ค่ะ
ขับรถสองแถวเหรอเนี่ย
นี่ พ่อเธอขับรถสองแถวเหรอ
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
พ่อเธอวิ่งวินค่าโดยสารห้าบาทสิบบาท แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อโกดังยี่สิบล้าน
พ่อหนูเป็นเจ้าของวิน แล้วรายได้ของครอบครัวเราก็ไม่ได้มาจากการวิ่งวินอย่างเดียว
พี่บีม ทำไมเขาจะไม่มีเงินจ่ายล่ะ แค่เขาวิ่งสักแสนเที่ยว เขาก็มีเงินยี่สิบล้านแล้ว
สรุปดูถูกกัน ด้อยค่ากัน จะไม่ขายใช่ไหมคะ
ขาย แต่ฉันอยากจะรู้ว่าเธอจะเสกเงินยี่สิบล้านมาจากไหน
ถ้าเธออยากให้พวกฉันมั่นใจ ว่าเธอไม่ได้เล่นขายของ ก็เอาเงินมาดูสิ
เงินอยู่ที่พ่อหนู รอสักครู่ค่ะ
ขอโทษนะครับที่ให้รอ
พ่อเขาอยากดูเงินของเรา
โอ้ได้สิลูก
เงินจริงๆนะ ไม่ใช่เศษใบไม้ใบหญ้า
พ่อ ตอนที่พ่อไม่อยู่ พวกเขาดูถูกเราต่างๆนานา หาว่าเป็นคนขับสองแถว ไม่มีปัญญาซื้อโกดัง ยี่สิบ ล้าน
ไม่ได้หาว่าซะหน่อยพูดความจริง มีไหมล่ะเงิน มีไหม
เงิน เงินเต็มกระเป๋าเลยค่ะคุณแม่
นี่คือเงินสดหนึ่งล้านบาทสำหรับการทำสัญญา
ได้ค่ะ เดี๋ยวเตรียมเอกสารลูก
ได้ครับคุณแม่
ไม่ต้อง
ทำไมล่ะคะ
ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมไม่ซื้อดีกว่า ฟ้ากลับบ้านลูก
ไม่นะคะไม่นะคะ
ลุงลุง
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะลดราคาได้ค่ะใจเย็นๆค่ะ
คุณคิดว่าเกียรติและศักดิ์ศรีของคนขับรถสองแถวอย่างผม มันประเมินราคาได้เหรอครับ ฟ้ากลับลูก
เดี๋ยวสิคะเดี๋ยวก่อนค่ะอย่าเพิ่งไป
ลุงลุง
เออคุณออมคะ สิบห้าล้านเอาไหมคะ
ไม่เอาหรอกค่ะ คุณเก็บไว้เถอะ
สิบสองล้านค่ะ
สิบล้านไปเลยค่ะคุณแม่
แต่มันเท่าทุนเลยนะลูก
คุณแม่ขายไปเถอะ
คุณเก็บเงิน แล้วไปหาหมอ รักษาตัวเองให้หายเถอะค่ะ เฮ้ย ป่วยกันทั้งบ้าน
เดี๋ยวสิคะ
คุณแม่คุณหรอครับ
คุณแม่เงินแบบนี้เราก็เสียเงินหนึ่งล้านบาทให้หลงโจรนะสิคะ
คุณแม่ครับแล้วแบบนี้เราทำไงดีนะครับ
คุณแม่
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย